คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผม วันนี้เราจะมา คุยกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ วันนี้คุยเรื่อง
ในรูปแบบของสินค้าของ
เกี่ยวกับอะไรดีคะ
เกี่ยวกับจานนะครับ ไม่ใช่จานกินข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกจาน
ไม่ใช่จานบินด้วยค่ะ
เขาเรียกจานกราวด์เพลนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาดู
เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆก่อน
ครับ
จานกราวด์เพลน
กราวด์เพลนมันจะมีหลายขนาดนะครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันแบบละเอียดนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ช่วยกด Subscribe
ครับกดติดตาม
กดติดตามให้ด้วยค่ะ
ครับผมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจว่าการ
ค่ะ
เสนอ
ค่ะ
สินค้าของเราเนี่ย เป็นไปแบบไหนแนวทางไหนอะไรเงี้ยผมจะได้ถูกเขาเรียกว่า ปรับปรุงถูกถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ไม่ดีหรือว่ามันผิดข้อมูลอย่างเงี้ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์ได้ว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้
ค่ะ แนะนำมา
แนะนำมาเพราะว่าผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นผู้รู้เกี่ยวกับวิทยุ
ด้วยค่ะ
ทั้ง 100% นะครับอันนี้ต้องออกตัวก่อนเพราะว่าเราเป็นพ่อค้า
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะมีหน้าที่ขายสินค้า
ขายอย่างเดียว
ครับผมขายสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ค่อนข้าง
ค่ะ
ย่อมเยา
ค่ะ
ก็คือขายให้แบบลูกค้าติดเราอะครับก็คือเราก็ไม่ได้เอากำไรแบบเยอะแยะอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะบางทีเราขายเนี่ยเราไม่ได้มาใช้งานจริงก็บางทีก็มีก็คือเหมือนกับว่าเราก็แค่
นะครับ ครับ
เช็คของคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหใช้งานเป็นนักวิทยุแบบเต็มตัวอะไรอย่างนี้
ที่ค่อนข้างเก่งอะไรพวกนี้ผมไม่ใช่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงขั้นกลางผมก็คือนักวิทยุสมัครเล่นแต่ก็คือจริงๆแล้วถามบางทีลูกค้ามาถามว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
call sign อะไรผมยังไม่ได้ทำ call sign
ไม่มีค่ะ
มีใบประกาศแต่ยังไม่เคยทำบัตรเลยตั้งหลายปีมาแล้วนะครับจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะออกตัวไว้ก่อนนะครับทีนี้จานกราวด์เพลนพวกเนี้ยเรามาคุยกันถึงเจาะลึกของตัวกราวด์เพลนจานกราวด์เพลนเขามีไว้ทำไมบางคนเห็นเอ๊ะทำไมบางคันเนี่ยมันมีจาน
ค่ะ ค่ะ
ติดอยู่ตรงเสา
ระหว่างเสากับเมาส์
ครับผมเขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะจานพวกนี้มันทำอะไรมันมีผลอะไรโดยปกติแล้วเนี่ยบนพื้นที่ติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าง บางที่เนี่ยติดตั้งบนหลังคารถ เป็นเมาส์แม่เหล็กเลยเป็นหลังคาที่เป็นโลหะอันนี้พูดได้ว่ากล่าวการ reflect ของเสามันแทบไม่มีเลย คือถ้าในกรณีการ reflect ของเสาหมายถึง มันเสาเนี่ยมันไปกระทบกับวัสดุที่ไม่ใช่โลหะเป็นพวกไฟเบอร์พวกเนี้ยมันก็เกิดอาการที่ทำให้บางทีส่งไม่ออก ground ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอจาน ground plane เนี่ยมันก็เลยเอามาทำหน้าที่เกี่ยวกับการทำให้ ground มันเหมือนกับ ให้ ground มันลง ก็คือ ค่าของ ground มันน้อยลงทำให้ส่งได้ดีขึ้นนะครับ จาน ground plane พวกนี้คือทำหน้าที่พวกนี้
ค่ะ
ถามว่าการติดจาน ground plane จะทำได้โดยที่มีวัสดุใดถึงจะเหมาะสมก็คือถ้าเราไปติดตรงที่มันเป็นไฟเบอร์บางท่านเนี่ยเจาะตรง เขาเรียกว่าตรงแคเขาเรียกว่าที่เหยียบเป็น carryboy รถที่เป็นรถที่เป็นพลาสติกอะครับ เนื้อพลาสติก เนื้อไฟเบอร์พวกเนี้ยมันทำให้เวลาติดเสาติดรถเนี่ยมันทำให้เกิดการลง ground แล้วทำให้ส่งไม่ค่อยดี ค่า ground มันก็เลยเหมือนกับดีดเพี้ยนนะครับทำให้การ reflect ของเสาเยอะขึ้น reflect หมายถึงว่าส่งไม่ออกกด G แล้วมันก็เหมือนกับโดนวัสดุที่ไม่พึงประสงค์แล้วมันก็เหมือนกับตีกลับอะครับ มันทำให้ส่งไม่ออกส่งไม่ดี ground plane นี่ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการที่ทำให้เสาติดรถส่งออกอากาศได้ดีขึ้นนะครับ แต่ก็คือไม่ได้ดีแบบชนิดที่ว่าโอ้โห เดิมทีส่งได้ 5 กิโลจะส่งได้ 10 กิโลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อาจจะทำให้เสียง คุณภาพของเสียงสัญญาณที่มีโซดาโซดาหมายถึงเสียงซ่าๆเวลาเราเรียกไปมีเสียงซ่า แฟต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 มาด้วยเนี่ยหายไป
ค่ะก็คือช่วยให้สัญญาณดีขึ้นนิดหน่อย
ครับผม ครับผมแล้วก็คือดีขึ้นมาระดับหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
10-15%ในการใช้จาน ground plane นะครับเลือกใช้ถามว่าเลือกใช้ขนาดไหนดีแล้วแต่ความสวยงามเลยนะครับ
ค่ะ
บางท่านก็เอา 3.5 นิ้วไปติด
ค่ะ
อย่างใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเท่าไหร่นะครับคุณฟ้า
อันนี้
อันนี้ 5 นิ้วเมื่อกี้ยังบอกผมอยู่เลย
5 นิ้วค่ะ
บอกศึกษาจาน ground plane เราต้องรู้แล้วว่ามีกี่นิ้วบ้างนี่เขายังสอนผมอยู่เลยนะครับ
แบบว่าออกอากาศก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ครับ อันนี้กี่นิ้วครับ อันนี้กี่นิ้ว
อันนี้8นิ้วค่ะ
อันนี้ใหญ่มากเลยครับจานค่อนข้างใหญ่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูว่าขนาดมันต่างกันขนาดไหนเห็นไหมคะ
เมื่อกี้ยังสอนอยู่หยกๆเลยนะ <laughs> ครับ ก็จะเล็กลงตามส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะใช้เสาแบบไหนถ้าเสาใหญ่ ถ้าเสาแบบ เขาเรียกว่าโคนเสาใหญ่ๆเนี่ย ควรจะใช้ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาสัก 5 นิ้ว แต่ถ้าเกิดโคนเสาเล็กๆ
ค่ะ
ปกติก็ใช้เป็น 3.5 ผมว่าก็พอความสวยงามประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ บางคนก็เห็น อุ้ยจานอะไรวะอยู่บนเสา เขาเรียกจาน ground plane นะครับ ใน Shopee Lazada มีขายนะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอามาวางเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะอันนี้ลักษณะที่ในการติดนะคะว่าเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะหารูปมาติดให้ดูว่า
อย่าง ครับ ครับ
มันเป็นแบบไหน
ส่วนมากแล้วก่อนที่จะ ใส่เสาเข้าไปในขั้วแจ็คเมาส์เนี่ย
ขั้วแจ็คค่ะ
ก็เอาเนี่ยวางหลอกวางเข้าไปเลยวางแล้วก็ขันเข้าไป
ค่ะวางเข้าไปก่อนค่ะ
มันก็จะทับแล้วก็แน่นพอดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหารูปมาให้ลงดูนะครับ
ค่ะ
เรามาคุยกันถึงเรื่องที่ผมเคยพูดเอาไว้เกี่ยวกับคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการวัด SWR บอกว่าสถานีเนี่ยเราลงทุนมาสูง มี mobile มี power supply มีเสาสูงๆเนี่ย เราจะ รู้ได้ไงว่าเสาเราเสียเนี่ยก็ผมก็บอกว่าควรมี SWR SWR หน้าตาแบบนี้
ค่ะ
นะครับ หลักๆที่ขายอยู่ในบ้านเราที่ตอนนี้ขายอยู่ก็คือยี่ห้อไกว่า
ค่ะ
ไกว่าก็จะเป็นของบริษัท ที่ทำยี่ห้อวิทยุยี่ห้อสแปนเดอร์นะครับที่เป็นบริษัท TC Radio นะครับ ก็จะขายตัวไกว่าจริงๆร้านผมก็จะมีเดี๋ยวจะมีลิงก์ Shopee Lazada ให้นะครับ ก็คือตัวนี้1,000 กว่าบาท ราคาย่อมเยามากนะครับ ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็น Diamond นะครับเป็น SX 400 ขนาดเดียวกันเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งของ Diamond เกือบเกือบ 4,000 นะครับแต่ตัวเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวดูลิงก์ได้นะครับผมตัวนี้ราคาเบาๆแล้วใช้งานได้จริงใช้งานได้เป็นปีๆเลยนี่ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีก็ยังไม่พังก็ใช้อยู่นะครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่เรามีไว้เพื่อที่จะวัดค่าของเครื่องก็คือ dummy load นะครับ dummy load บางตัวเนี่ยมันก็สามารถต่อเข้าไปตรง มันจะมีข้างหลังของ SWR นะครับมันจะเขียนว่า Antenna นะครับ Antenna อันนึงแล้วก็ Radio อันนึงนะครับ มันจะเขียนว่า Antenna กับ TX TX คือ Tag Tag ก็คือการกดคีย์พูดของวิทยุสื่อสาร มันจะมีเขียนไว้นะครับ เราก็ต่อสายถ้าเป็นรุ่น dummy load ที่เป็นรุ่นที่มี PL 259ติดตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็ขันเข้าไป แต่ตัวของ dummy load ของยี่ห้อโตอิสุมันเป็นตัว 258 เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว PL 259มาต่อนะครับ แล้วถึงจะวัดได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อเข้า mobile ก็ได้ นะฮะถ้าต่อเข้า mobile เนี่ยมันก็จะต้อง ถอดหัวตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็ต่อเข้า mobile นะครับ ต่อเข้า mobile แต่ถ้าเกิดจะต่อเข้า handy ก็ต้องใช้หัวตัวนี้ ที่เป็น BNC ก็เข้าเครื่องตัวนี้ นะครับ ถ้าจะวัด handy นะครับ ถ้าจะวัด handy ก็ต้องใช้ตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ หลักการวัดเนี่ยก็จริงๆแล้วผมเคยสอนไปแล้วนะครับในการวัด SWR นะครับทั่วๆไป วันนี้เราก็เลยเอามาให้ดูบางทีบางคนเฮ้ยทำไมเขาวัด SWR เขาไม่เห็นมีเสาเลยวะ อ๋อบางครั้งเขาไม่ได้วัดเสาเขาวัดเครื่องว่าวัตต์ของเครื่องมันออกกี่วัตต์เขาก็เลยใช้ dummy load แต่ถ้าเกิดเขาจะวัดสถานีข้างบนของเขาตัวนี้ไม่ก็คือไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ค่ะ
เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยก็คือถ้าจะมีไว้ standby ทิ้งไว้กับเครื่องวิทยุประจำที่ที่บ้าน เราก็ต่อเอาเสาต่อเข้า ตัว SWR ได้เลย แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยใช้งานไปแบบเดียแบบ SWR ต่อตรงก็คือไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเลย เวลาเรากดคีย์ส่งเรามาดูเข็ม อ๋อ เข็มไม่ขึ้นแสดงว่าเสามีปัญหา อันเนี้ยก็คือเราจะได้รู้ไงฮะครับผมตัวนี้จริงๆ แทบไม่ได้ใช้จะใช้ในงานของช่างนะครับ วัดวัตต์ วัดค่าของเสาบางตัวนะครับ แค่นั้นนะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้ วันนี้เราก็มาคุยกันแค่นี้แบบ ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ในเรื่องสินค้าก็
ครับ
จบลงไปแล้วนะคะ
ครับผม
ทีนี้ วันนี้ฟ้าจะมาอธิบาย ให้ทราบเกี่ยวกับ
ครับ
อย่างที่ตะกี้พี่ต้นบอกว่าเดี๋ยวจะมีลิงก์สินค้าให้ดูใต้คลิปใช่ไหมคะบางคนเอ๊ะใต้คลิปก็หาลิงก์ไม่เจอลิงก์อยู่ตรงไหนยังไง
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆใต้คลิปเนี่ย ตรงมุมขวาด้านล่างคลิปลงไปนิดเดียวเองค่ะ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยม คว่ำแต่มันมีแค่2ขีดเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็น
เขาเรียกยศใน10อะยศใน10ยศหมู่เงี้ยครับเป็นรูปตัววีคล้ายๆตัววีแต่กว้างหน่อย
<laughs> เป็นขีดตัววี ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นนะคะเราคลิกไปตรงนั้นได้เลยนะคะ
ฮะเป็นกว้างหน่อย ครับ ครับ
แล้ว ลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เห็นอยู่
ครับ
มันเหมือนกับมันซ่อนอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะคะ แล้วก็อย่างการกดติดตามเนี่ยค่ะ บางคนเครื่องก็จะขึ้นว่า Subscribe นะคะ ก็ มันก็อยู่ลงมาต่ำจากตัว V อีกนิดนึงนะคะ
อือฮึ
ก็จะเห็น แล้วก็จะมีรูปกระดิ่งอยู่
อือฮึ
ใกล้ๆกัน กดตรงนั้น
ครับ
ช่วยกดให้เยอะๆด้วยนะคะตรงนี้สำคัญค่ะส่วนใครที่อยากจะแนะนำอะไรหรือว่ามีคำถามมีอะไรก็
ครับผม ครับ
แสดงความคิดเห็นได้ก็ต่ำลงมาอีกนิดนึงค่ะจะมีเขียนคำว่าแสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปได้เลย
ครับ ครับอันไหนตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาตอบในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางคำถามเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้รู้บางทีผมต้องไปถามช่างเพราะว่าผมไม่ได้จบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับบางทีต้องไปถามช่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมือนกันบางทีขั้วแปลงเนี่ยโอ้โหของวิทยุเนี่ยมีเป็นโอ้โหเป็น
มีเยอะมาก
เรียกได้ว่าเป็นร้อยๆชนิดเนี่ยบางทีผมก็งงว่ามันทำมาเพื่ออะไร
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บางทีฝั่งหนึ่งเป็น258ฝั่งหนึ่งเป็นขั้ว
ค่ะ
BNC แบบหัววิทยุอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรบางทีผมก็ต้องไป
ค่ะ
ถามคำถามจากช่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังไง
สินค้าบางตัวก็ต้องเหมือนกับต้องใช้การศึกษาเหมือนกันบางทีผมก็ไม่ขายอย่างเดียวเหมือนกันบางทีก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับผมหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับวันนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นคลิปของจานกาวเพนกับดัมมี่โหลดนะครับ SWR ก็เคยอธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็
วันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
วันนี้เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหมดปีใหม่แล้วนะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับสวัสดีครับ